มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราต้องตัดสินใจ แต่เราไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ให้คำตอบกับตัวเองไม่ได้ว่าการตัดสินใจนั้นจะไปในทิศทางนี้หรือทิศทางนี้ ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดก็คือตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกอะไรจะทำแบบไหนดี ในกรณีที่มีเหตุการณ์เข้ามาในชีวิตตัวเราอยู่ในทางแยก ตกอยู่ในสถานะที่จะต้องเลือกซ้ายหรือขวา แล้วเราก็เลือกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ทางนี้ก็ดี ทางนั้นก็ใช่ จะเลือกทางไหนดี ถ้าเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ลึกๆแล้ว โดยส่วนมากของผู้คนที่ไม่กล้าตัดสินใจก็คือกลัว ครูพูดโดยรวมก่อนนะคะ ความเป็นมนุษย์ก็คือเรากลัว กลัวว่าตัดสินใจเลือกฝั่งนี้แล้วเลือกผิด ถ้าเลือกฝั่งนี้ ถ้าไม่ใช่ขึ้นมาก็นึกเสียดายฝั่งนี้ โดยส่วนมากของมนุษย์ที่ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าเลือกเพราะเรื่องนี้ เพราะว่าเกรงว่าตัวเองจะเลือกไม่ถูกต้อง ครูเคยเป็นนะตอนที่เป็นสาวออฟฟิศหางานใหม่ได้งานสองที่ด้วยกัน ดีทั้งสองที่อยู่ในสถานะที่จะต้องเลือก เลือกไม่ถูก เลือกไม่ได้เลย ไม่รู้จะเลือกอะไรดี เพราะดีทั้งสองอย่าง พร้อมกันนั้นก็เกิดความวิตกกังวลและกลัวตามภาษามนุษย์ก็คือ ถ้าเลือกแล้วไปบริษัทนี้แล้วไม่ดีล่ะทำยังไงอ่ะ อีกบริษัทหนึ่งก็ยกเลิกเขาไปแล้วอ่ะทำยังไงดี เพราะต้องเริ่มงานพร้อมๆกัน ถ้าเลือกฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ไม่ดีอ่ะ ฝั่งนั้นดีกว่าน่ะทำไงดีอะไรเงี้ย นี่แหละความเป็นมนุษย์ให้เราเข้าใจต่อสิ่งนี้ก่อน เราจะได้รู้เขารู้เรานะคะ เราจะได้รู้ว่านี่แหละสิ่งที่เราเป็นอยู่คือความธรรมดา ความปกติของมนุษย์ มาถึงคำถามที่ว่าเราเลือกไม่ได้เราจะทำยังไง ครูตอบในส่วนของจิตวิญญาณ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เราตกอยู่ในสภาวะที่จะต้องเลือก เราตกอยู่ในฐานะของผู้เลือกซ้ายหรือขวา คนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือคนคนนี้ที่สถิตอยู่ในตัวเรา นั่นก็คือจิตเดิมแท้ของเรา ถ้าอยู่ในเส้นทางที่จะต้องเลือกหาเวลาว่างๆนะคะ เล่าเรื่องราวให้เขาฟังผ่านกระจก มองตัวเองในกระจกเนี่ยค่ะ แล้วเล่าเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงจะต้องเลือก แล้วบอกเขาว่าฉันอนุญาตให้เธอนำทาง ให้ฉันได้เลือกเส้นทางที่ดีที่สุด ถ้าเราอนุญาตให้จิตนำทาง ไม่มีทางและไม่มีวันที่เขาจะเลือกสิ่งที่ไม่ดีให้กับเรา เขารักเรามากเท่ามาก มากเกินกว่าที่ครูจะบอกให้พวกเราเข้าใจได้ คือมากจริงๆ ทุกๆการตัดสินใจของครู ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็น ถ้ารู้สึกว่าตัดสินใจไม่ได้ครูก็เข้าหาโลกภายใน ให้เขาช่วยตัดสินใจ ในระหว่างนั้นใจเย็นนะคะ รอสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวความคิดปิ๊งแวบจะมาเอง หรือถ้าความคิดปิ๊งแวบไม่มา จะมีใครสักคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่า โอ้ยง่ายนิดเดียว ทางนี้สิ โอ้ยบริษัทนั้นสิ ดีกว่า อุ้ยญาติอยู่บริษัทนี้ โบนัสดีมากเลย ไปบริษัทนี้สิ เป็นต้น จะมาในลักษณะแบบนี้ที่มาทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นทุกๆการตัดสินใจให้เข้าหาโลกภายในนะคะ ไม่มีใครตอบได้ดีเท่ากับตัวเรา ต่อให้เราไปโคชชิ่งส่วนตัวใช้จ่ายเงินในการโค้ชไปเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจที่ดีที่สุดคือตัวเรา คือคนคนนี้ ครูก็ใช้วิธีการนี้แหละทุกคน ครูตอบในเชิงของจิตวิญญาณนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะตัดสินใจแทนใครได้ เราต้องเข้าสู่โลกภายในและตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง เขาจะบอกเราแล้วเราก็ตัดสินใจตามที่เขาบอกเรา นี่แหละความเป็นจิตวิญญาณ